กระบะฟอร์ดผ่อน สี่พัน ปี สิบแปด ไมล์ สามพัน โล ขายแพงไม่เป็นเลย เอาโปรฟรีดาวน์ไป สร้างตัววัยรุ่น มาครับผมกระบะ FORD RANGER ดุดันไม่เกรงใจใคร ปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์ สามหมื่น โล ชอบตรงนี้มาก นี่นี่นี่แม็กเวลก้านสีทอง พร้อมแคริบอยที่ขนศพมาแล้ว ยี่สิบแปด ศพ อืม เป็นรถพอ สามหมื่น โลอ่ะ วิ่ง สามหมื่น โลแล้วเขาบอกว่า อืมชักจะเฮี้ยนเกินไป ผมคิดว่าผมเอาไม่อยู่ ผมปล่อยต่อดีกว่า หน้าจงหน้าจอยเอ็นดงเอ็นดอย เวลาขับไปแล้วมันชอบมีคนมากรีดมาการ์ด ก็เลยตกใจขายเลย เลขไมล์ สามหมื่น โล วิ่งไปประมาณ ยี่สิบแปด ศพนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจขายนะ แต่ว่ารถสวยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเริ่มตัดโชว์เนอะ เก็บ เงียบเก็บ เออรี่บอย ก็ที่เห็นเขาแจ้งแจ้งมาก็ศพแรกก็พ่อเขา ศพที่สองแม่เขา
อา เออ
สามเมีย
เออ
สี่ลูก
เออ
ลามไปบ้าน
เออ
เมียด้วยเออ
เบิดตระกูลยัง <laughs>
หมดตระกูล เขาก็เลยว่า เออคือสีบะหมานแหละเขาก็เลยขาย ก็เลยขาย เออ เอ๊ะพูดขนาดนี้เขาจะซื้อดีไหมวะ
<laughs> เอาไปดิเบิดตระกูลเลย
เอาไปเอาไปต่อตระกูลเจ้ากัน ไปหมดตระกูลเจ้า
<laughs>
หยอกหยอกโอ้ยพ่อได้หัวครับนะ ขายแพงไม่เป็นไรผ่อน สี่พัน ฟรีดาวฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน บัตรใบเดียวเสี่ยยะจัดให้อีกแล้ว เอามาดูห้องเครื่อง อ่ะ มีโช้คให้ เครื่องเดิมๆ เห็นไหม ไม่เห็นหรอก
เออ <laughs> สวย
สวยไหมสวย แต่ว่าไม่เห็นหรอกสวย เอ้า โปรฟรีดาว ขายแพงไม่เป็น เรื่องเงินดาวไม่ต้องพูด ปีแรกผ่อน สี่พัน หลังจากนั้นผ่อน เจ็ดพัน บาท เสี่ยยะจัดให้ให้อีกแล้ว ถูกใจพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
ให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆให้พี่น้องถูกหวยเงินล้านครับสิซื้อสิขายรถยนต์มือสอง คิดพอซื้อเสี่ยยะไว้ เดี๋ยวเสี่ยจัดให้ครับผม แจ๋ว